ในบางครั้งชีวิตคนเรามันอาจจะเคยนอกลู่นอกทางกันมาบ้างครับยิ่งในตอนที่ตัวเราอยู่ในสังคมที่มันไม่มีทางเลือกมันเป็นสังคมที่หล่อหลอมให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรทำ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังคุณอาจจะเห็นหน้าปกของคลิปวิดีโอนี้แล้วเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของอดีตโจรเป็นโจรที่เขามีจุดเปลี่ยนให้ตัวเองกลับตัวกลับใจหลังจากที่เขาเจอผี มาครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโม่ครับโม่มอม้านะครับสระโอมอม้าไม่เอกเรื่องที่เขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อประมาณเกือบๆ20 ปีแล้วจำเวลาแน่นอนไม่ได้ครับจำได้แค่ตอนนั้นคุณโม่เขาอายุ20ต้นๆและเวลาปัจจุบันนี้คุณโม่อายุ40แล้วครับมีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงอายุ20กว่าๆเนี่ยมันเป็นวัยรุ่นเลยครับคุณผู้ฟัง แล้วผมก็ขอออกตัวแทนเจ้าของเรื่องนิดนึงครับเจ้าของเรื่องเขารู้ครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีแต่ว่าอย่าตำหนิกันเลยเรื่องราวมันผ่านมาแล้วแล้วก็ตัวเขาเนี่ยกลับตัวกลับใจได้ตั้งแต่เรื่องหลอนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคุณโม่ย้ายออกมาจากเชียงใหม่ครับแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในกรุงเทพแทน เอาล่ะครับเริ่มเลยแล้วกันคือสมัยก่อนครับด้วยความที่บ้านคุณโม่เนี่ยไม่ค่อยจะอบอุ่นเท่าไหร่นักคุณโม่เขาบอกว่าจะโทษครอบครัวเขาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อของคุณโม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ดื่มหนักมากๆดื่มหนักแบบหนักจัดๆเลยครับไม่มีครั้งไหนในชีวิตที่คุณโม่จะไม่ได้กลิ่นเหล้าออกมาจากตัวคุณพ่อเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือตัวของพ่อเนี่ยเขามีแต่กลิ่นเหล้าโชยออกมาตลอดเวลาเหมือนกับว่าเหงื่อทุกหยดเนี่ยเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ไปหมดแล้ว ส่วนคุณแม่ครับแม่ก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านเท่าไหร่นักแม่เขาจะอยู่แก๊งคณิตคิดเร็วที่ท้ายหมู่บ้านกับเพื่อนๆข้าวปลาอาหารแม่เขาจะทำไว้ให้ในตอนเช้าครับและในทุกๆวันคุณโม่จะเจอหน้าคุณแม่อีกครั้งก็คือช่วงดึกหลังจากที่แม่เขาเล่นเสร็จวันไหนเล่นได้ครับแม่เขาก็จะอารมณ์ดีมื้อเช้าของวันรุ่งขึ้นก็จะมีเนื้อสัตว์ในอาหารเช้าเยอะหน่อย แต่ถ้าวันไหนแม่เขาเล่นเสียเห็นหน้ามุยๆเนี่ยห้ามไปคุยด้วยเลยแม่เขาจะกลายเป็นคนไม่มีเหตุผลโดยปริยายพูดอะไรไปก็จะไม่เข้าหูสักอย่างและถ้าวันไหนเสียครับมื้อเช้าของวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์ส่วนมากแล้วมื้อเช้าในวันนั้นจะได้กินผักริมรั้วเป็นตำลึงบ้างเป็นผักบุ้งบ้างเพราะว่าแม่เขาจะต้องเอาเงินที่ใช้ซื้อเนื้อสัตว์มาทำอาหารต้องเอาเงินก้อนนั้นนั่นแหละไปต่อทุนก่อน เรื่องของครอบครัวที่คุณโม่เล่าให้ฟังเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นธรรมดาธรรมดาของครอบครัวหนึ่งแต่สำหรับตัวเขาเองมันไม่ใช่ครับและพอคุณโม่ไม่ได้ถูกอบรมอะไรเยอะพอเริ่มโตขึ้นตัวเขาก็ติดเพื่อนแล้วก็ตามภาษาวัยรุ่นเลยครับคุณผู้ฟังเป็นวัยรุ่นเนี่ยอยากรู้อยากลองไปซะทุกอย่าง หนักที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่คุณโม่เขาเริ่มเล่นบอลตอนนั้นนั่นแหละมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ครับเอาเงินไปลงบอลหมดเลยดีหน่อยครับที่เรื่องยาเสพติดคุณโม่เขาไม่ชอบเคยลองแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางตัวเขาก็เลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นอีกแต่เรื่องบอลเรื่องการพนันเนี่ยแหละเลือดแม่เขาแรงซะด้วยเรื่องพวกนี้ถึงไหนถึงกันครับทำงานได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้เอาเงินมาลงบอลหมด จนท้ายที่สุดตัวเขาเองก็เริ่มเดินทางผิด ด้วยการเป็นนักสำรวจทรัพย์สินเหลือใช้ของชาวบ้านตามบ้านที่ไม่มีคนอยู่ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือขโมยนั่นแหละครับและการเริ่มต้นเป็นหัวขโมยของคุณโม่เนี่ยแหละมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ ด้วยความเป็นวัยรุ่นเนาะคุณผู้ฟังเพื่อนเยอะอยู่แล้วครับชีวิตตอนนั้นแต่ละคนเนี่ยก็ดีๆทั้งนั้นเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเพื่อนของคุณโม่ก็เป็นเภสัชกันหมดเป็นเภสัชที่ไม่ได้ขายยาแก้ปวดอะครับแบบนั้นนั่นแหละ พอวัยรุ่นอยู่รวมตัวกันเยอะๆความห้าวมันก็บังเกิดชวนกันไปลักเล็กขโมยน้อยเอาของที่ได้มาเนี่ยมาแอบขายแล้วก็แบ่งเงินกัน คุณโม่กับเพื่อนๆทำแบบนี้อยู่นานครับไม่มีใครจับได้ด้วยซึ่งการกระทำของพวกคุณโม่เนี่ยจะเป็นการแบ่งงานกันทำโดยที่เพื่อนสองคนจะเป็นคนสำรวจพื้นที่ก่อนลงมือต้องไปดูก่อนครับว่าสถานที่แห่งนั้นมันมีคนอยู่หรือเปล่ามีคนอยู่เวลาไหนบ้างและมีทรัพย์สินอะไรที่จะพอเปลี่ยนเป็นเงินได้บ้างหรือเปล่า ยิ่งเป็นช่วงบอลโลกนี่ยิ่งหนักเลยครับคุณโม่กับเพื่อนๆเนี่ยลงมือทุกวันมิเตอร์น้ำหน้าบ้านนี่ตัวดีเลยหายกันหมู่บ้านละตัว2ตัวตลอดทุกวันจนท้ายที่สุดชาวบ้านเขาก็เลยต้องแก้ปัญหาครับโดยเอาปูนเนี่ยมาโบกมิเตอร์ติดกับพื้นแล้วก็ติดกำแพงบ้านกันหมด และรู้สึกว่าหลังจากนั้นน่าจะช่วงท้ายๆใกล้รอบชิงบอลโลกครับช่วงนั้นคุณโมกับเพื่อนยิ่งเร่งลงมือใหญ่เพื่อนเขาเป็นคนหาสถานที่หาไปหามาจนไปเจอครับเจอเข้ากับคริสตจักรแห่งหนึ่งที่กำลังจะปิดตัวเพิ่งจะปิดเลยครับคุณผู้ฟังเห็นว่ามีป้ายประกาศติดอยู่หน้ารั้ว และพอเห็นแบบนั้นคุณโมกับเพื่อนๆก็ตาลุกวาวนัดกันอย่างดิบดีเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยแหละจะเป็นที่ปลดหนี้ให้กับพวกตัวเองคริสตจักรที่ว่านี้ครับมันไม่มียามเฝ้าครับคุณผู้ฟังมันอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยเขาน่าจะประมาทหรือว่าเขาชะล่าใจหรือคิดว่าคริสตจักรเพิ่งจะปิดคงไม่มีโจรที่ไหนบุกเข้ามางัดหรอกมั้งยิ่งเป็นสถานที่ทางศาสนาแบบนี้ด้วยมันคงจะไม่มีคนใจบาปมาฉวยโอกาสทำอะไรไม่ดีหรอก แต่เปล่าเลยครับแบบนี้เนี่ยแหละเป้าหมายของโจรเลยซึ่งในคืนแรกที่คุณโม่กับเพื่อนๆแอบเข้าไปวันแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมากครับไม่ได้เตรียมเครื่องมือมาเยอะกะว่าจะแค่มาดูลาดเลาแล้วก็มาเอาของที่พอจะเอาออกไปได้ภายนอกก่อนวันนั้นจึงไม่มีการงัดเข้าอาคารไป และของภายนอกของคริสตจักรแห่งนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับมันจะมีโรงครัวอยู่ด้านหลังมีเครื่องครัวมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกเก็บเอาไว้อยู่ในตู้อยู่ในชั้นอุปกรณ์เก็บของ และในตอนที่พวกคุณโม่ลงมือเนี่ยหลังที่เอาของออกมาแล้วก็จะปิดประตูให้เหมือนเดิมเลยปิดประตูตู้เก็บของแล้วก็ทำทุกอย่างให้แนบเนียนคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้ไม่ผิดสังเกต การเข้ามาลักของในครั้งนี้มันถือว่าเป็นการเตรียมการใหญ่ครับเอาของเพียงแค่เล็กน้อยให้เจ้าของพื้นที่เขาไม่รู้ตัวแต่ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยสิมันคืองานใหญ่ แล้วไอ้เรื่องแปลกเรื่องแรกมันก็เกิดขึ้นในวันที่เข้ามาดูลาดเลานั่นแหละครับคุณผู้ฟังเพราะว่าในตอนที่เข้ามาคุณโม่กับเพื่อนๆจะเข้ามาจากทางด้านหลังของคริสตจักรปีนกำแพงข้ามรั้วซึ่งทางเดินที่จะเข้าไปเอาของเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องเดินผ่านโบสถ์ด้วยตอนนั้นนั่นแหละ พอเดินผ่านโบสถ์คุณโม่กับเพื่อนๆดันได้ยินเสียงเหมือนว่าในโบสถ์เนี่ยมันกำลังมีคนอยู่มันเป็นเสียงของคนกำลังพูดกันเป็นภาษาอังกฤษครับและนอกจากเสียงคนพูดมันก็เหมือนกับมีเสียงสวดอะไรสักอย่าง ในตอนที่ได้ยินคุณโม่ก็หันหน้าไปทำท่าจุๆที่ปากบอกให้เพื่อนเงียบ แล้วก็ค่อยๆเดินออกมาซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุในคืนนั้นครับคุณโม่กับเพื่อนๆก็มานั่งคุยกันครับว่าตอนที่พวกเราเข้าไปเอาของในคริสตจักรเนี่ยตอนนั้นมันเวลาตี 3กว่าแล้วไอ้ตี 3กว่ามันยังจะมีคนอยู่ในโบสถ์อีกเหรอแถมยังสวดมนต์อยู่ด้วยครับ ซึ่งพอคุยไปคุยมามันก็มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งที่ร่วมก่อเหตุในคืนนั้นด้วยเพื่อนเขาบอกครับว่าในตอนที่เขากำลังยกของอยู่คือเพื่อนคนนี้ครับเขาเดินออกมาคนสุดท้ายครับคุณผู้ฟังเพื่อนเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะปีนรั้วออกมาเนี่ยที่หางตาของเขาเห็นแม่ชีฝรั่งคนหนึ่งใส่ชุดขาวโพกหัวสีขาว เขาเดินปิดหน้าปิดตาเดินก้มหน้าก้มตาถือตะเกียงเจ้าพายุเดินเข้าไปทางประตูหลังโบสถ์ ไอตอนที่เพื่อนเขาเห็นเขาก็ยืนนิ่งเลยครับแอบอยู่หลังเสากลัวว่าแม่ชีเขาจะเห็น แต่มันแปลกครับแปลกมากๆรู้ไหมครับว่าทำไมคือแม่ชีเขาเดินถือตะเกียงมาก็จริงแต่ว่าในตะเกียงมันไม่ได้จุดไฟ แม่ชีเขาเดินท่ามกลางความมืดเลยแล้วที่สำคัญก็คือเพื่อนเขาเห็นแม่ชีคนนั้นเนี่ยเดินเข้าโบสถ์ไปเข้าไปทางประตูเล็กด้านหลังแต่ว่าคุณโมจำได้ครับว่าตอนที่ปีนรั้วออกมาจากข้างโบสถ์เนี่ยประตูเล็กหลังโบสถ์มันถูกล่ามเอาไว้ด้วยโซ่เส้นใหญ่ แล้วถ้าประตูถูกล่ามด้วยโซ่แม่ชีเขาจะเดินเข้าไปได้ยังไงวะและถ้าสมมุติว่าเขามีกุญแจไขโซ่ออกจริงๆถ้าแม่ชีเขาไขคุณโมกับเพื่อนๆทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงโซ่เลยเหรอ ซึ่งทุกคนไม่ได้ยินครับมันไม่ได้ยินเสียงโซ่ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเข้าโบสถ์อะไรทั้งนั้นแต่เพื่อนคนที่เขาเห็นแม่ชีเนี่ยเขายืนยันครับว่าเขาเห็นแม่ชีเดินเข้าโบสถ์ไปจริงๆ จนท้ายที่สุดคุณโม่กับเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมก่อเหตุในวันนั้นก็มานั่งทบทวนกันช่วยกันคิดช่วยกันนึกว่าตอนที่ทุกคนออกมาจากคริสตจักรเนี่ยใครเห็นไฟในโบสถ์ถูกเปิดบ้างซึ่งมันก็ไม่มีครับคุณผู้ฟังไม่มีใครสังเกตแล้วก็ไม่มีใครเห็นเลยว่าไฟในโบสถ์มันถูกเปิดหรือเปล่าแล้วถ้าไฟในโบสถ์มันไม่ได้ถูกเปิดคนข้างในโบสถ์เขาจะทำพิธียังไงเขาจะสวดมนต์กันได้ยังไงเขามองเห็นเหรอ หลังจากวันนั้นครับเงินที่หาได้เนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่กี่วันหรอกแถมช่วงนั้นมันยังเป็นช่วงใกล้บอลนัดชิงด้วยการเงินที่มีมันก็เริ่มจะสะดุดจนทำให้คุณโม่กับเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องลงมืออีกรอบ คราวนี้เขากับเพื่อนตั้งใจครับตั้งใจจะงัดเข้าไปดูในอาคารแล้วก็งัดเข้าไปในโบสถ์เพื่อจะรื้อสายไฟ รู้สึกว่าจะวางแผนกันอยู่ประมาณ2วันเนี่ยแหละแบ่งงานกันทำโดยที่คุณโม่กับเพื่อนอีกคนนึงจะเป็นคนเคลียร์หน้างานแล้วก็สายเมนส่วนอีกคนนึงจะเป็นคนงัดประตูแล้วก็ดูต้นทางส่วนคนสุดท้ายครับจะเป็นคนที่ชำนาญการที่สุดเพื่อนคนนั้นจะเป็นคนที่จะเข้าไปลากสายไฟซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือสายไฟเส้นใหญ่ที่เห็นเมื่อครั้งก่อนเป็นสายไฟฟ้าที่เดินผ่านเข้าไปในโบสถ์ ตอนที่ถึงเวลาลงมือในคืนนั้นทุกคนก็เข้าประจำตำแหน่งเหมือนที่วางแผนกันเอาไว้โดยที่พอคุณโม่ตัดสายไฟเพื่อนของตัวเองเนี่ยก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนคนที่อยู่ในโบสถ์เริ่มดึงสายไฟออกทันที รู้สึกว่าหลังจากนั้นเพียงแค่5นาทีเท่านั้นครับอยู่ๆตัวคุณโม่เองก็ได้ยินเสียงเพื่อนร้องตะโกนดังลั่นเลยเหมือนกับว่าเขาตกใจอะไรสักอย่างอย่างสุดขีด ในตอนแรกคุณโม่คิดนะครับว่าเพื่อนโดนไฟดูดหรือเปล่าวะแต่พอหันไปมองดูที่ตู้เมนไฟ ไฟมันก็ถูกตัดเรียบร้อยนี่หว่า พอเห็นแบบนั้นครับตัวเขาเองจึงรีบวิ่งไปหาเพื่อนในโบสถ์ทันทีซึ่งพอวิ่งไปถึงด้านหลังประตูโบสถ์ก็เห็นเพื่อนคนนั้นครับคนที่รับหน้าที่ตัดสายไฟนั่นแหละวิ่งสวนออกมาจากโบสถ์พอดีและสีหน้าของเพื่อนเขาก็แตกตื่นมากครับพูดได้อยู่คำเดียวก็คือคำว่าวิ่ง หลังจากนั้นทุกคนก็รีบแยกย้ายกันหนีครับทิ้งเครื่องมือทุกอย่างเอาไว้ที่โบสถ์คริสต์แห่งนั้นนั่นแหละและด้วยความลนลานแล้วก็ความร้อนตัวเนี่ยพอกลับไปถึงบ้านคุณโมเองก็รีบเก็บเสื้อผ้าใหญ่เลยกะว่าวันนี้ยังไงก็ต้องหนีออกจากเชียงใหม่ให้ได้เพื่อนเขาจะต้องเจออะไรสักอย่างในโบสถ์อย่างแน่นอนน่าจะเป็นคนหรือไม่ก็เจอตำรวจที่เขามาซ้อนแผนจับหรือเปล่า แต่เปล่าเลยครับผิดถนัดพอคุณโม่หอบเสื้อผ้าไปบ้านเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนทุกคนก็รวมตัวกันอยู่แล้วตั้งใจจะหนีเหมือนกันนั่นแหละแต่เพื่อนคนที่เขาไปลอกสายไฟในโบสถ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอตำรวจแล้วก็ไม่ได้เจอคนด้วย เขาเจอผี ตอนที่เพื่อนคนนั้นเขาพูดครับเพื่อนคนอื่นเขาก็งงๆกันใหญ่ผีอะไรวะ ผีคริสเตียนผีฝรั่งเหรอซึ่งเพื่อนคนที่เข้าไปในโบสถ์เขาก็ดันบอกครับว่าใช่เขาเจอผีฝรั่ง เขาบอกว่าตอนที่เขากำลังลอกสายไฟอยู่ที่ห้องข้างๆโถงของโบสถ์ด้วยความที่สายไฟมันอยู่สูงและห้องมันก็มืดมากลำพังเพียงแค่ไฟฉายอันเล็กๆที่พกมาด้วยมันมองไม่ชัดครับ และพอหันไปหันมาเพื่อนเขาดันเห็นครับว่าในห้องห้องนั้นเนี่ยมันมีเทียนอยู่เล่มหนึ่งพอดีเพื่อนเขาก็เลยเอาไฟแช็กที่ติดตัวมาด้วยเนี่ยจุดเทียนให้ห้องสว่างขึ้นแต่พอเปลวเทียนมันสว่างขึ้นเท่านั้นแหละตัวเขาดันเห็นว่าในห้องที่เขากำลังลอกสายไฟอยู่มันมีแม่ชีฝรั่งคนหนึ่งกำลังนั่งจ้องหน้ามาทางเขา แม่ชีคนนั้นเนี่ยเขาต้องเป็นผีแน่ๆเลยครับเขานั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็จ้องหน้าเพื่อนคุณโม่มาจากความมืดด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย และหน้าตาของแม่ชีคนนั้นเขาดูน่ากลัวมากเลยครับไม่ได้ดูใจดีเหมือนในหนังแม่ชีเขาแก่แก่มากๆแก่จนผิวหน้าย่นลงมาจนน่ากลัวเลยหากคุณผู้ฟังคิดภาพไม่ออกครับผมอยากให้ลองนึกถึงหน้าตาของแม่มดในเรื่องสโนไวท์ดูนั่นแหละผิวหน้าเหี่ยวย่นแบบนั้นเลย ซึ่งพอเพื่อนคุณโม่เห็นตัวเขาก็ตกใจร้องตะโกนวิ่งมาจากห้องห้องนั้นแล้วทีนี้ถ้าหากจะออกมาจากห้องนั้นมันจำเป็นจะต้องวิ่งผ่านโถงของโบสถ์ไปก่อนครับก่อนที่จะไปเจอประตูเล็กหลังโบสถ์และตอนที่วิ่งผ่านโถงโบสถ์นั่นแหละยิ่งสติแตกหนักเข้าไปใหญ่เพราะว่าเพื่อนก็เห็นว่าตรงที่นั่งกลางโถงของโบสถ์มันมีคนใส่ชุดขาวแล้วก็เอาผ้าคลุมหัว คนทุกคนกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังสวดมนต์ประสานเสียงกันอยู่แต่มันเป็นเสียงที่เบามากครับเหมือนกับว่าทุกคนกำลังบ่นพึมพำอะไรสักอย่างอยู่ในลำคอ เพื่อนเขาเห็นแล้วก็ตกใจรีบวิ่งออกมาจากโบสถ์แล้วก็มาเจอคุณโม่เนี่ยแหละที่กำลังจะวิ่งสวนเข้าโบสถ์ไปช่วยตัวเขาคิดว่าเพื่อนโดนไฟดูด จนท้ายที่สุดจากที่คิดจะหนีกันในตอนแรกก็ได้หนีจริงๆครับแต่ว่าไม่ได้หนีวันนั้นเลย คุณโม่ตัดสินใจเข้าไปบอกพ่อกับแม่เขาตรงๆว่าตัวเองจะไปหางานทำที่กรุงเทพกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนที่ไปด้วยก็คือเพื่อนแถวบ้านครับพอดีว่าเพื่อนเขามีญาติทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่ในซอยเจริญรัตน์ ไม่แน่ใจครับว่าคุณผู้ฟังรู้จักหรือเปล่าคุณโม่บอกว่ามันเป็นซอยซอยหนึ่งในกรุงเทพที่ขายพวกผ้าแล้วก็ขายพวกเครื่องหนังนั่นแหละครับคุณโม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นกลับตัวกลับใจ แล้วก็เลิกเล่นบอลด้วย ซึ่งหลังจากที่พวกคุณโม่งัดโบสถ์ในวันนั้นครับถ้าจำไม่ผิดมันออกข่าวชุมชนด้วยมันออกข่าวว่าคริสตจักรเนี่ยถูกโจรมือดีงัดเอาเครื่องครัวไปความจริงแล้วมันควรจะเป็นสายไฟครับแต่ข่าวมันออกแค่เครื่องครัวอย่างเดียวมันก็แน่แหละครับคุณผู้ฟังสายไฟยังไม่ทันจะขโมยเลยโจรอย่างพวกคุณโม่ดันเจอผีซะก่อนแล้วเรื่องในตอนนั้นทางชุมชนก็ไม่ได้พุ่งเป้ามาที่พวกคุณโม่ด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงบอลโลกเนี่ยของมันหายกันบ่อยเป็นปกติอยู่แล้วนอกจากพวกคุณโม่ก็มีโจรอีกหลายคนครับตะเวนทำเรื่องแบบเดียวกันแต่ว่าตัวเขากับเพื่อนๆก็ไม่ได้รู้จักคนพวกนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่คุณโม่ย้ายมาทำงานที่กรุงเทพนานๆทีตัวเขาเองถึงจะได้กลับบ้านที่เชียงใหม่ทีจนปีท้ายๆก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะเสียเนี่ยคุณโม่ก็กลับไปครั้งสุดท้ายตอนงานศพแม่แล้วก็ขายที่ดินที่บ้านให้ญาติห่างๆเข้ามาอยู่แทนเลยครับและที่ทำแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าคุณโม่มีภรรยาแล้วและภรรยาก็กำลังตั้งท้องลูกคนแรกด้วยคุณโม่ก็เลยตัดสินใจว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่กลับมาที่เชียงใหม่อีกและครั้งสุดท้ายตอนที่กลับไปที่เชียงใหม่ครับคริสตจักรที่คุณโม่กับเพื่อนๆเคยงัดเข้าไปมันมีการล้อมพื้นที่คุณผู้ฟังแล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่เหมือนกับว่าเจ้าของก็เอาที่ตรงนั้นเนี่ยไปทำหมู่บ้านหรือไม่ก็คอนโดเนี่ยแหละ จนท้ายที่สุดนี้คุณโม่เขามีเรื่องที่ฝากบอกเขาฝากมาบอกครับว่าถ้าหากว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำมันไม่ดีกลับใจเถอะครับคุณผู้ฟังตัวคุณโม่เองยังโชคดีครับที่กลับตัวกลับใจทันตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ถลำลึกไปมากกว่านี้โดยที่เพื่อนๆของคุณโม่ที่ร่วมก่อเหตุในวันนั้นบางคนก็ติดคุกหัวโตไปแล้วครับบางคนก็เสียชีวิตบางคนก็เป็นเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่ต้องอยู่ในพื้นที่อย่างหลบๆซ่อนๆซึ่งผีที่คุณโม่เจอกับเพื่อนในโบสถ์ส่วนตัวแล้วถึงตัวเขาเองจะไม่ได้เห็นผีด้วยตัวเองแต่คุณโม่สามารถรับรู้ได้ครับว่าสิ่งที่ผีแม่ชีคนนั้นเขาปรากฏตัวเขาทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้คุณโม่กับเพื่อนๆไม่ก่อเวรก่อกรรมไปมากกว่าเก่าผีแม่ชีเขาหลอกเพื่อให้คุณโม่กับเพื่อนกลัวเขาหลอกเพื่อให้คุณโม่กับเพื่อนหยุดการกระทำแม่ชีเขาไม่ได้ต้องการจะฆ่าจะแกล้งพวกคุณโม่หรอกครับเพราะถ้าหากว่าเขาคิดจะทำจริงๆเขาคงทำไปนานแล้วเขาไม่มาเดินถือตะเกียงเตือนให้เห็นในครั้งแรกที่คุณโม่เข้าไปขโมยเครื่องครัวกันหรอก นานๆทีจะได้เจอผีต่างประเทศสักทีนะครับเป็นผีฝรั่งบ้างผีญี่ปุ่นบ้างผีในชนชาติอื่นๆเคยได้ยินมาแต่ว่าก็ไม่ได้เคยเจอกับตัวแล้วก็เรื่องเล่าที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยครับที่เป็นผีต่างชาติทีนี้ผมอยากบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผีสัญชาติใดๆฝรั่งก็ดีญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรก็แล้วแต่ดวงวิญญาณมันก็คือดวงวิญญาณครับ ดวงวิญญาณเขามีภาษากลางของเขาคือจิตสามารถสื่อสารถึงจิตได้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาของมนุษย์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ประดอยประดิษฐ์ขึ้นมาหรอกครับวิญญาณเขาต้องการจะสื่อสารอะไรเขาจะทำยังไงให้คนคนนั้นที่เขาต้องการจะสื่อสารรับรู้ได้ถ้าเกิดเขามีแรงมากพอมีกำลังมากพอเขาสื่อสารได้แน่นอนครับไม่ว่าจะรูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งอาจจะไม่ใช่การพูดมันอาจจะเป็นการปรากฏตัวหรือการแสดงออกทางท่าทางอย่าดูถูกวิญญาณเชียวนะครับคุณผู้ฟัง ส่วนเรื่องราวของคุณโม่แล้วก็เพื่อนๆครับผมคิดว่าดวงวิญญาณของแม่ชีคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการจะทำอะไรให้ร้ายแรงหรอกนะครับแม่ชีของฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นคล้ายกับผู้ถือศีลเนาะถ้าเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นโรงเรียนนอนเนี่ยเขาจะเรียกซิสเตอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับซิสเตอร์ก็เหมือนกับเป็นคุณครูครูบาอาจารย์อะไรทำนองนั้นครับและการที่แม่ชีเขามาสิงสถิตอยู่ที่โบสถ์แห่งนั้นผมคิดว่าโบสถ์นั้นเนี่ยมันน่าจะอายุนานพอสมควรแล้วนะอาจจะหลักหลายๆสิบปีหรือไม่แน่นะครับอาจจะหลักร้อยปีเลยก็มีเหมือนกันนะครับที่เชียงใหม่คือเท่าที่ผมดูมาครับคุณผู้ฟังในประเทศไทยของเราเนี่ยจังหวัดที่มีโบสถ์เยอะที่สุดโบสถ์คริสต์เยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่และโบสถ์ที่มีอายุหลักสิบสิบปีหลักเป็นร้อยปีก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังและตัวเราเองก็ไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าก่อนหน้าที่เราจะรู้จักคริสตจักรนั้นหรือว่าโบสถ์แห่งนั้นที่นั่นมันเคยมีประวัติอะไรมาก่อนหรือเปล่าซิสเตอร์คนนั้นหรือว่าแม่ชีคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่คอยดูแลที่นั่นมาตั้งแต่ยุคก่อนหรือเปล่าแล้วพอเขาจากไป ดวงวิญญาณของเขาที่ผูกพันกับสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันเลยเป็นจุดเหนี่ยวรั้งครับเป็นจุดที่ทำให้เขากลับมาสิงอยู่ที่นั่นอาจจะคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนที่นั่นจนท้ายที่สุดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วนับตั้งแต่วันที่เกิดนั่นแหละมันก็คือวันนับถอยหลังที่จะเสื่อมสลายแล้วก็จากกันไปโบสถ์แห่งนั้นหรือคริสตจักรแห่งนั้นก็เหมือนกันครับไม่ว่าอายุจะกี่สิบกี่ร้อยปีพอถึงวันวันหนึ่งงานเลี้ยงมันก็ต้องเลิกลาพระท่านว่านะครับไม่มีอะไรในวัฏฏะสงสารนี้อยู่สถาพรมั่นคง นอกจากพระนิพพาน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโม่ตัวคุณเองคิดว่าซิสเตอร์คนนั้นหรือว่าแม่ชีคนนั้นเขาต้องการปรากฏตัวให้เห็นเพื่อที่จะเตือนพวกคุณโม่หรือเปล่าเตือนว่าอย่าก่อเวรก่อกรรมไปมากกว่านี้เลยคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนเลยและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ